สวัสดีค่ะคุณพี่ขาตัวนี้ก็สวยมากๆนะคะตัวนี้เป็นสินค้าตัวใหม่ล่าสุดของแหม่มเลยค่ะนะคะ เข้ามาในเวอร์ชันของงานกุลนะคะตัวนี้ค่ะนะคะ กุลตัวนี้นะคะเป็นเทคนิคการตัดแบบพิเศษซึ่งตัดยากมากๆและที่สำคัญตัวนี้นะคะแหม่มจะบอกว่าแหม่มมีกุ้น2สีค่ะคือกุ้นสีดำใส่กับกระโปรงดำกางเกงดำนะคะแล้วก็กุ้นสีขาวแบบนี้นะคะใส่คู่กับกางเกงสีขาวได้ค่ะตัวนี้ค่ะนะคะตัวนี้สวยมากๆเลยนะคะตัวนี้นะคะที่มันเป็นกุ้นสีดำเนี่ยแหม่มทำมาประมาณ2สีนะคะคือสีฟ้าแล้วก็สีเหลืองเนื้อทองแบบนี้ค่ะนะคะสีฟ้าตัวนี้พิมพ์รหัสทอทหารออ่างนะคะ คุณพี่ดูนะคะสีฟ้าค่ะพิมพ์รหัสทอทหารออ่างเวลาใส่กับกางเกงดำจะสวยมากๆค่ะสีฟ้าค่ะนะคะฟ้าครามทอทหารออ่างค่ะแล้วก็สีเหลืองเนื้อทองตัวนี้นะคะพิมพ์รหัสทอทหารรอเรือนะคะตัวนี้ค่ะนะคะใส่คู่กับกางเกงดำแบบนี้จะสวยมากๆเลยนะคะคุณพี่พิมพ์มาได้เลยค่ะนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้แหม่มมีเสื้อตัวใหม่ล่าสุดมาเปิดตัวนะคะเสื้อตัวนี้มาในเวอร์ชันของงานคอกลมค่ะนะคะแต่ว่าแหม่มใช้เทคนิคการตัดแบบพิเศษคือแหม่มจะใช้ผ้านะคะสีขาวแล้วก็สีดำมากุนให้แบบนี้ค่ะนะคะกุนรอบคอนะคะกุนรอบแขนให้แบบนี้แล้วก็ทำเม็ดดุมให้เข้ากับตัวผ้ากุนนะคะตัวนี้ค่ะนะคะมันจะกุนสองสีคือสีขาวกับสีดำนะคะถ้าแหม่มกุนขาวใส่กับกางเกงขาวสวยมากๆค่ะนะคะถ้าแหม่มกุนดำใส่กับกางเกงดำนะคะจะสวยมากๆค่ะนะคะรุ่นนี้นะคะแหม่มจะบอกว่าหน้าร้านขายตัวละ 1,500 บาทร้านอื่นไลฟ์สดต่ำสุดอยู่ที่ตัวละ 1,200 บาทแต่วันนี้เอามาจับโปรโมชั่นให้259 บาทเท่านั้นค่ะนะคะ259 บาทจะแจ้งว่าแหม่มมีพร้อมส่งไซส์32ถึง46 นะคะรหัสอูดแหม่มขึ้นหน้าจอชัดเจนตามนี้พิมพ์รหัสต่อในไซส์อย่าพิมพ์วรรคอย่าพิมพ์ทับอย่าพิมพ์จุดนะคะและขอแจ้งว่ามีไซส์32ถึง46 ค่ะนะคะชอบพอดีตัวแบบแหม่มใส่ใส่ตามหมวกจริงรวมมาไม่ต้องบวกเพิ่มค่ะนะคะถ้าชอบหลวมๆสบายๆสามารถบวกเพิ่ม 1-2 นิ้วได้นะคะเดี๋ยวแหม่มไล่สีเลยค่ะนะคะคุณพี่คะสีที่1ค่ะสีหยกทอทหารกอไก่นะตัวนี้ค่ะนะคะรหัสอูดขึ้นหน้าจอชัดเจนนะคะสีหยกตัวนี้พิมพ์รหัสทอทหารกอไก่ค่ะนะคะสีที่2นะคะตัวนี้นะคะสวยมากๆเลยคุณพี่ดูนะ สวยเลยสวยเลยทอทหารใบไม้ตัวนี้เป็นสีปูนค่ะสวยๆค่ะ เนื้อผ้าฝ้ายทอมือ 100% นะคะตัวนี้ค่ะนะคะเป็นเนื้อผ้าฝ้ายทอมือ 100% นะคะตัวนี้พิมพ์รหัสทอทหารบอใบไม้ตัวนี้เป็นสีปูนค่ะนะคะและตัวนี้เป็นสีม่วงนะคะพิมพ์รหัสทอทหารสอเสือนะคะสีม่วงค่ะนะคะทอทหารสอเสือตัวนี้เป็นสีม่วงแล้วก็ตามด้วยไซส์ค่ะนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นสีน้ำตาลนะคะทอทหารพอพานน้ำตาลและก็ตามด้วยไซส์ค่ะตัวนี้ค่ะนะคะแล้วตัวนี้นะคะจะเป็นกุ้นดำนะคะกุ้นดำใส่กับกางเกงดำกระโปรงดำสวยมากทอทหารออ่างตัวนี้เป็นสีฟ้าครามค่ะนะคะแล้วตัวนี้นะคะจะเป็นสีเหลืองทองสีเหลืองเนื้อทองนะคะเนื้อทองตัวนี้พิมพ์รหัสทอทหารรอเรือค่ะเนื้อทองค่ะนะคะแล้วก็สีสุดท้ายเป็นดำเลยค่ะคุณมีขาสวยมากดำกุ้นดำนะคะใส่งานขาวดำได้ตัวนี้ทอทหารงองูแล้วก็ตามด้วยไซส์ค่ะนะคะเก็บได้เลยนะคะแล้วก็กางเกงที่แหม่มใส่อยู่นะคะคุณพี่ขาคือแหม่มจะแจ้งแบบนี้ว่าถ้าเราใส่กุ้นขาวเราใส่กางเกงสีขาวนะแต่ว่าถ้ากุ้นดำปุ๊บต้องใส่กับกางเกงดำแบบนี้นะคะมันถึงจะเข้านะคะกางเกงตัวนี้เป็นกางเกงผ้าโรเชฟไมโครค่ะตัวนี้สะโพกบวก10ความยาว36นะคะเป็นผ้านอกค่ะคุณพี่ขานะคะพร้อมเสิร์ฟเอวนะคะ26ถึง36นะตัวนี้ผ้ามีความหนามีความนุ่มมีความเด้งนะตัวนี้จากโปรโมชั่นให้299 บาทค่ะนะคะสีขาวตัวนี้พิมพ์รหัส F ค่ะแล้วก็ตามด้วย L นะคะสีขาวค่ะนะคะสีขาวตัวนี้พิมพ์ F นะคะแล้วก็ตามด้วย L นะคะสีขาวนะคะ สีขาวพิมพ์ F แล้วก็ตามด้วยเอว26ถึง36ค่ะสีขาวค่ะนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้ากุ้นดำต้องใส่กับกางเกงดำนะพี่นะจะสวยมากแบบนี้ค่ะนะคะ กุ้นดำใส่กับกางเกงดำแบบนี้นะสีดำนะคะตัวนี้นะคะพิมพ์รหัส T แล้วก็ตามที่เอวนะคะ299 บาท26ถึง36ค่ะนะคะ ชอบสีอะไรนะคะ พิมพ์รหัสแล้วก็ต่อด้วยไซส์ได้เลยค่ะ สวยมากๆค่ะ